อังกฤษขอให้สหรัฐช่วยเหลือในการกู้ซาก F-35 นะคะที่ตกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน Queen Elizabeth ไปใต้ทะเลลึกของเมดิเตอร์เรเนียนนะคะภายใน 24 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าหวั่นว่าทางฝั่งของรัสเซียนะคะจะมาสอยซากไปได้ก่อนและจะเอาไปล้วงตับเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำรุ่นนี้ล่ะค่ะ โดยสื่อ Daily Mail นะคะได้รายงานว่าอังกฤษได้เรียกร้องให้สหรัฐให้ความช่วยเหลือในการค้นหาแล้วก็กู้ภัยนะคะเครื่องบินขับไล่ RAF F-35 ที่ตกจากเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth ที่มีขนาด 65,000 ตันเพื่อทำงานแข่งกับเวลานะคะทางนี้แล้วนะคะมีความจำเป็นที่จะต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อค้นหาซากของเครื่องบินนะคะที่ตกลงไปก้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนภายใน 24 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุค่ะเพราะว่าเกรงว่าทางฝั่งของรัสเซียจะไปเจอซากก่อนนะคะและอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยต่อเทคโนโลยีความลับขั้นสูงของเครื่องบินสุดล้ำรุ่นนี้แหละค่ะกองทัพเรืออังกฤษนะคะได้ทำงานร่วมกับสหรัฐนะคะในการกู้คืน F-35B Lightning II ที่มีความลึกมากกว่า 1 ไมล์นี่แหละค่ะโดย F-35 นี้นะคะมีมูลค่ากว่า 120 ล้านปอนด์ค่ะแล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบิน Queen Elizabeth นะคะที่เข้าประจำการได้เพียง 7 เดือนซึ่งมีมูลค่ามากถึง 3,000 ล้านปอนด์ค่ะถึงแม้จะเชื่อว่าทางด้านของอังกฤษนะคะจะมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอในการกู้ภัยแต่ว่าสหรัฐค่ะอยู่ในทำเลที่ตั้งที่ใกล้กว่านะคะแล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อมกว่าค่ะเครื่องมือในการค้นหานะคะเพราะจำเป็นที่จะต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะและที่สำคัญนะคะสหรัฐยังเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของนาโตอีกด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของ F-35 ของ Lockheed Martin นี่ด้วยล่ะค่ะการค้นหาในครั้งนี้นะคะต้องระดมทั้งนักดำน้ำค่ะเรือดำน้ำขนาดเล็กแล้วก็กระเป๋าเป่าลมของทางสหรัฐนะคะที่จะสามารถยกเครื่องบินจากก้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนขึ้นสู่ผิวทะเลนะคะโดยอัตโนมัติค่ะซึ่งเทคโนโลยีของสหรัฐเนี่ยนะคะสามารถที่จะยกวัตถุที่มีขนาดได้มากถึง 48 ตันค่ะซึ่ง F-35 นะคะหากรวมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทั้งนักบินแล้วก็ของที่บรรทุกต่างๆยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 30 ตันค่ะนอกจากนี้นะคะสหรัฐยังมีอุปกรณ์ที่สามารถระบุตำแหน่งของเครื่องบินที่ตกได้ลึกถึง 3.8 ไมล์ค่ะซึ่งสหรัฐนะคะก็เคยช่วยกู้ภัยเฮลิคอปเตอร์ให้กับแคนาดามาแล้วนะคะแต่ว่าระหว่างการที่จะรอกู้ซากของ F-35 เนี่ยแหละค่ะอังกฤษก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะได้ส่งเครื่องบินไปบินลาดตระเวนเพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อให้มั่นใจค่ะว่าจะปลอดภัยจากทางฝั่งของรัสเซียนั่นเองล่ะค่ะ มีรายงานว่าเครื่องบินตกขณะที่กำลังขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินค่ะซึ่งนักบินสามารถดีดตัวได้ทันนะคะแต่ว่าร่มชูชีพเนี่ยแหละค่ะไปติดอยู่กับขอบของดาดฟ้าเรือนะคะแต่ว่าได้รับการช่วยเหลือในเวลาต่อมาค่ะนักบินบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะแล้วก็มีการเข้าไปช่วยเหลือโดยเฮลิคอปเตอร์ค่ะทั้งนี้แล้วนะคะ F-35 รุ่นดังกล่าวเนี่ยมีการขึ้นลงตามแนวดิ่งนะคะทำให้ประหยัดพื้นที่ของรันเวย์ในเวลาการขึ้นลงนั่นเองค่ะ ทางด้านของพลเรือตรีคริสพารีนะคะซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วได้กล่าวว่า แม้ว่าการสอบสวนจะยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็จะมีการระบุถึงสาเหตุในครั้งนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นอุบัติเหตุซะมากกว่าสำหรับในครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเป็นข้อบกพร่องของเครื่องยนต์ที่ทำงานผิดปกติค่ะ สหรัฐนะคะมีความกังวลอย่างยิ่งค่ะเกี่ยวกับเทคโนโลยีสุดยอดของเครื่องบินไอพ่นรุ่นนี้นะคะว่าจะตกไปอยู่ในมือของรัสเซีย เนื่องจากพวกเขาต้องการที่จะศึกษาเทคโนโลยีการพรางตัวนะคะการพรางตัวอย่างใกล้ชิดนะคะหรือว่าระบบเรดาร์นั่นเองค่ะเพราะ F-35 เป็น stealth นะคะเป็นเครื่องบินล่องหนนั่นเองค่ะซึ่ง F-35 นะคะยังมีความเร็วเหนือเสียงอีกด้วยล่ะค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะอังกฤษค่ะเพิ่งเข้าประจำการเรือบรรทุกเครื่องบิน Queen Elizabeth ได้เพียง 7 เดือนเท่านั้นนะคะแต่ก็มีรายงานว่าระบบบอดแบรนด์และก็ระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมต่างๆอย่างมีความไม่เสถียรซึ่งเทคโนโลยีของเครื่องบิน F-35 นี้นะคะที่ออกแบบโดยสหรัฐเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์หรือว่าระบบเซ็นเซอร์ต่างๆถือเป็นความลับสุดยอดนะคะอาจจะมีผลต่อการสั่งการเครื่องบิน F-35 ในครั้งนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางสภาของสหรัฐก็ยังมีการตั้งกระทู้คำถามนะคะถึงงบประมาณก้อนโตมหาศาลของเครื่องบิน F-35 รุ่นดังกล่าวด้วยล่ะค่ะทั้งนี้แล้วนะคะจากรายงานก็ระบุว่า F-35 ล่าสุดนะคะที่ไปประสบเหตุตกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยตกในทะเลญี่ปุ่นมาแล้วนะคะแล้วก็ยังเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องเครื่องในฟลอริดาและต่อมาก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ในช่องเก็บยุทโธปกรณ์ค่ะแล้วก็ยังมีรายงานว่านักบินเคยต้องดีดตัวออกกลางอากาศขณะฝึกซ้อมในเซาท์แคโรไลนาแล้วก็เคยตกที่ฐานนาวิกโยธินเอลเซนโตในแคลิฟอร์เนียด้วยล่ะค่ะ